สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำรถที่ราคาน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับเจ้า 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะ สำหรับคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับผม เป็นแบบมีแครี่บอยนะครับผมทรงเก๋งนะ เสมอเก๋งเลยนะ นี่แซมพาชมก่อนรอบนึงก่อนเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับคันนี้ล็อตนี้เข้ามา ประมาณ 6-7 คันได้นะครับแต่แซมเลือกถ่ายคันนี้เนื่องจากว่า เป็นคันที่เลขไมล์ น้อยที่สุดแล้วนะครับแล้วก็รถสวยมากนะครับบอกเลยว่ารถสวยนะครับเลขไมล์เพียง 65,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ แซมต้องเท้าความก่อนเลยนะครับว่าก่อนหน้าเนี่ย สี่ประตูตัวเตี้ยของแซมที่มีเข้ามาเนี่ยจะเป็นสีขาว แต่ว่าเป็นปี 2016 นะครับผมซึ่งล็อตนั้นเนี่ยณตอนนี้คือหมดแล้วนะครับ หมดแล้วจริงๆนะครับผมแซมก็เลยมาแนะนำมานำเสนอ ปี 2017 นะครับผมแต่ว่ารถเป็นสีส้มนะครับเป็นสีส้มเลยแต่ว่าจริงๆตัวรถของเขาเนี่ย จริงๆเดิมๆเนี่ยจะเป็นสีขาว เนี่ยเห็นไหมครับพวกโครงสร้างภายในซับในต่างๆยังเป็นสีขาวอยู่แต่รถเป็นสีส้มตามหน่วยงานนี้นะ นี่มาดูสำเนาเล่มก่อนเลยนะครับ มาให้ดูสำเนาเล่มก่อน มันคือสีส้มนะครับเนี่ย ลงเล่มคือส้มเลยนะครับผม150มานะปี 2017 นะ แบบมีหลังคานะครับผมอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะ นี่ ถ้าเป็นสีขาวคือปี 16 แต่คันนี้คือปี 17 นะ ราคาปี 2016 จะอยู่ที่ 279,000 บาทนะแต่ถ้าคันนี้ปี 2017 เนี่ยราคาอยู่ 289,000 บาทนะบอกเลยว่าสวยแต่ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจสีส้มก็ ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยผ่านได้นะรอล็อตใหม่เข้ามาก็ได้ไม่ว่ากันนะแต่แซมเห็นว่า รถมันสวยจริงๆแล้วราคาถือว่าถูกเลยนะก็ลองไว้พิจารณากันดูไม่ว่ากัน นะครับผมนี่ สี่ประตูด้วยไม่ใช่แคปนะครับผมราคาเหมือนแคปเลยนะปีใหม่ปี 17 ด้วยใหม่กว่าสีขาวด้วยนะมาดูหน้าตาเขาก่อนนี่นะสวยๆเลย พวกสติกเกอร์เรืองแสงอันนี้เดี๋ยวลอกออกให้เก็บงานให้นะคันนี้ต้องมีเก็บงานในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับผม ดูหม้อน้ำก่อนดูดิ เนี่ยหม้อน้ำใหม่มากเลย เนี่ย ไมล์ 65,000ดูใหม่มาก เนี่ยนะ ดู นะดูน็อตก่อน เนี่ยเห็นไหมมันคือเดิมๆคือสีขาวนะ เนี่ยข้างในตัว L ชัดเจนนะ เนี่ยโครงสร้างด้านในคือสีขาวทั้งหมดนะ เนี่ยสติกเกอร์มก.ก็อยู่ แผ่นเพจเห็นไหมครับเม พฤษภาปี17นะครับชัดเจนนะครับ ลองดูแก้มก่อนเนี่ยแก้มอยู่เลยนะครับผมเนี่ย โครงสร้างเดิมเนี่ยดู เดิมเลยนะครับไล่มา หัวน็อตไฟหน้าดำน็อตคานดำ ตัว L ชัดเจนนะครับ เนี่ยเห็นไหม mark ตรงแนวเลยไม่เคยไขน็อตไม่ขยับ เนี่ย น็อตที่ยึดกับตัวคานหน้ากับหม้อน้ำเห็นไหมไม่ไขเลยนะสติกเกอร์อยู่ครบเห็นไหม ตัว R น็อตดำสนิทเนี่ย mark ต่างต่างเนี่ยดู mark เห็นไหม mark สวยเลยเห็นไหมเนี่ย mark สวย เนี่ยดู mark ต่างๆเห็นไหม เนี่ย mark เดิมๆเลย นะไล่มาไล่มา เนี่ยดูเนี่ยเช่นดันเห็นไหม เนี่ยน็อตไม่ไขเลย เนี่ยรวมไปถึงน็อตเครื่องเห็นไหมดูขาวจั๊วเลยเนี่ย สวยๆเลยเนี่ย ปั๊มลมก็ดีเบรก ABS ก็ดีสวยมากนะครับดูแก้มหน่อย เนี่ยเดิมๆจริงๆนะเราก็ไล่มา นี่ตัว R นะเนี่ย หัวน็อตสวยเลย แล้วที่สำคัญฝาเดิมของโตต้านะ ฝาเดิมโตต้ามาเดี๋ยวลองเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึง เสียงดีนะเสียงดีเลย นะครับผม มาเดี๋ยว ให้ลืมให้ดูนี่สติกเกอร์เห็นไหมสติกเกอร์อยู่เนี่ยสวยๆเลย mark ครบ รวมไปถึงเนี่ยตาไก่ต่างๆเห็นไหมยังอยู่เลยนะครับผม มา ปิดก่อน ดู เนี่ยสวยเนี่ยมีเข้ามาแต่คันนี้แซมดูแล้ว ไม่เข้มไม่คันนี้อยู่120,000 130,000รถไม่ค่อยสวยแต่คันนี้แซมบอกเลยว่าปิ๊งกว่าเยอะ ไม่น้อยกว่าด้วยนะครับ ล้อกระทะนะครับ ขอบเท่าไหร่เอ่ยของกู๊ดเยียนี่ของกู๊ดเยียนะครับผม ขอบ16นิ้วนะครับยางปี 2020 นะครับผมสติกเกอร์จัดการให้ไม่ต้องห่วง แล้วกระจกมองข้าง พับไฟฟ้าด้วยปรับไฟฟ้าด้วยต่างหากนะ ไม่ธรรมดานะดูเนี่ย พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยไม่ธรรมดานะแก้มเดิมนะดูแก้มเดิม นะ ดึงเลยโอ้โห บอกเลยว่าแน่น เนี่ยแน่นๆเลยเห็นไหมเนี่ยสวยๆเลย นะครับผม เนี่ยซอกเซิร์กดูดีเลยเนี่ย น็อตเนิร์ดดูดีเลย นะสติกเกอร์เตือนลมยางเนี่ย ไม่มีแกะเลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูข้างบนโครงสร้างด้านบน ในส่วนของ หลังคาเนี่ยก็ให้ตามนี้เลยนะครับ ไว้สำหรับ วางบันไดได้หรือยึดของได้นะครับผมเนี่ยไม่ได้เจาะตัวถังนะนี่เขายึดกับตัว เนี่ยตัวหลังคาด้านบนยึดเอาไว้ไม่ได้เจาะตัวถังนะครับผมไม่ต้องห่วงนะก็ให้ตามนี้ นะไม่ถอดของให้ตามนี้เลย นะเนี่ยดูเลขไมล์น่ารักเชียว 65,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง โอ้เจ๋งเลยนะครับเลขไมล์ดี นี่กุญแจรีโมทให้2ดอกนะครับ แล้วก็มีอะไรให้อีก1ดอกนะเป็นเกียร์เดินหน้า5 speed นะครับผม แอร์เป็นแบบ manual วิทยุก็ CD MP3 USB ได้ปกติได้บลูทูธด้วย นะครับบลูทูธด้วยลองดู เดี๋ยวปรับก่อน เนี่ยโหมดบลูทูธชัดเจนนะเล่นบลูทูธได้อีกต่างหากโอ้เก๋ๆเลย นะครับผมเบาะผ้า ก็มียุบนิดหน่อยคนน่าจะเป็นคนที่น้ำหนักพอสมควรนะเลยยุบเพราะว่าไมล์ 65,000 เท่านั้นเอง ยุบนิดนึงนะไม่ว่ากันถามว่ารถจมน้ำไหมดูที่ขาเลย เนี่ย ดูดำปืดเลยเนี่ยดูที่รางก็ได้เนี่ยเห็นไหม ดูมาร์คเมิร์กยังอยู่เลย เนี่ย มุดเลยดูดำปิดปีเลยช่วงล่าง โอ้สวยนะครับบอกเลยว่าสวย นะ ดูด้านท้ายต่อ ดึงต่ออ่ะเนี่ยดู มาร์คเมิร์กแน่นเปี้ยเลยนะ เดิมจริงๆเดิมบอกเดิมโดนบอกโดนนะ นี่ดูรอยอาร์คอยู่เนี่ย อาร์คอยู่อาร์คอยู่ อาร์คอยู่ สวยบอกเลยว่าคันนี้สวย นะครับแค่ดูคัสซี เนี่ยให้ดูใกล้ๆดำสนิทดำสนิทนะ มาต่อที่ด้านท้ายกันนิดนึงนะครับผม ด้านท้ายแซมบอกก่อนนะครับสติกเกอร์มันจะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองแบบนี้นะพอลอกออกมาฝาท้ายจะเป็นสีดำนะครับผมไม่ได้สีส้มนะฝาท้ายจะสีดำนะเนี่ยเราลอกออก อันนี้คือสีอันนี้คือสติกเกอร์นะมุดก่อน นี่ดู ถ้อยเสียดู ขาว จั๊วะ เพลา แหนบดู สวยงามเลยนะครับผมเนี่ย สวยๆเลยกันชนต้องเคมนะกันชนมีรอยยุบเล็กน้อย มาดูด้านท้ายกันต่อมา นี่ สวยๆเลย เห็นไหม แม็กไลเนอร์ของโตโยต้าด้วยนะเดี๋ยวข้างบนก็แบบนี้ นะ นี่ดูด้านซ้ายนะเนี่ยดูในส่วนของ พวกชิ้นงานเห็นไหมจากโรงงานต้องเป็นริ้วแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม แล้วดีรอยอาร์คอยู่นะ 4L มา ไล่อีกฝั่งหนึ่ง 4R ชัดเจนนะแล้วก็เห็นไหม เนี่ยเหมือนกันเปียบ โอ้สวยบอกเลยว่าสวย นะ เนี่ยสวยงามนะครับผม แต่เจอแล้วต้องเคลมก็คือมีตรง สะโพกหลังซ้ายเนี่ยต้องเคลมแล้วไฟท้ายก็ต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับไม่ต้องกังวลนะ ดูเนี่ยสวยไหมอาร์คเอิร์กต่างๆอาร์คเอิร์กต่างๆนี่นะสวยนะครับผมนี่ รถเพิ่งเข้าเนาะก็ จะมี ร่องรอยอารยธรรมอยู่นะครับยังไม่เก็บของเลยนะครับผม ดูแน่นๆแน่นๆบอกเลยว่าแน่นๆ นะครับ ต่อ คอนโซลรวมถึงแผงข้างเป็นสีดำสนิทนะครับคันนี้เป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่น J พัทนะเป็นรุ่น J พัทแอร์แบ็กคู่ แก้มก็สวยงาม โอ้โหดู รอยอาร์คชัดเจนมากๆเลย นะครับผมเนี่ยที่แซมบอกว่าไม่เจาะตัวถังเห็นไหมเขาจะยึดกับเนี่ย รางไว้เนี่ยยึดเอาไว้ไม่ได้เจาะตัวถังอันนี้คือไม่ได้เจาะนะ ไม่ได้เจาะเขาล็อกเอาไว้ นะครับผม ซอกก็สวยนะ ซอกก็สวยงามมาดูสำเนาเล่มอีกทีนึงก่อน ปี 17 นะครับ จดนั่ง 2 ตอนท้ายแบบมีหลังคา 150 ม้า 2,400 ซีซีอาคเนแคปิตอลนะครับผม นี่ เกียร์เดินหน้า 5 สปีด มีโหมด Eco Mode กับโหมด Power Mode ด้วยนะครับผม ก็เก๊ะก็มาตรฐานทั่วๆไปนะครับ 2 ตำแหน่ง นะครับ มาตรฐานเลย นะครับผม นี่นะ ก็ ขออนุญาตแนะนำคันนี้นะครับเผื่อใครสนใจ 4 ประตูตัวเตี้ยที่ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ถูกใจเรื่องสีก็ปล่อยผ่านได้นะครับรอ สีล็อตใหม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีบรอนซ์เงินเนาะไม่ว่ากันแต่ว่าแซมเห็นคันนี้แล้ว พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ สีส้ม โดดเด่นเป็นสง่าเลย <coughs> แต่ลูกค้าแซมซื้อหลายคนแล้วนะครับซื้อให้พนักงานใช้ซื้อให้คนงานใช้เขาก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องสี <coughs> เพราะราคามันได้ราคามันโดนใจ ราคามันจับต้องได้นะครับแล้วที่สำคัญรถสวย คอนเซปต์แซมเหมือนเดิมแน่นอนครับ ไม่หมกเม็ดนะครับผมเดิมบอกเดิมโดนบอกโดนแน่นอนนะครับผมแซมคัดรถสวยให้ลูกค้าดูแน่นอนรับรองว่าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะครับผม4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้โทษทีครับ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 17 เลขไมล์ 65,000 นะครับ ราคา 289,000 บาทนะครับผม นี่นะ สวย ๆ เลยนะครับผม ราคายังไงสนใจลองมาเขาคุยกันได้อีกทีหนึ่งครับ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมา 086 354 3692 นะครับผม 086 354 3692 นะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ